Deep Score ช่องวิเคราะห์บอลที่ประมวลผลจาก เอ ไอ อัจฉริยะ ที่จะทำให้ข้อมูลมีความแม่นยำ เพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุด ฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรับแนวทางเชิงลึกจาก Deep Score เข้าร่วมกลุ่มของเราได้ที่ ไลน์ แอด แอท จี พี ที แปด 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 แจกแนวทางกันทุกวันไม่มีวันหยุด
สรุปผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้คู่ วี ไอ พี Deep Score แมนซิตี้เปิดบ้านชนะฟูแล่ม สาม ประตูต่อ ศูนย์ คู่นี้เข้าวิน ผลงานหน้าช่อง แอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะไบรตัน หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คู่นี้ก็เข้าวิน ส่วนชาลตันก็เปิดบ้านชนะสโต๊กซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คู่นี้เข้าวินเช่นกัน และอีก ห้า คู่ที่เหลือก็เข้าวินเช่นเดียวกัน พบกับเราได้ทุกวันกับการวิเคราะห์ก่อนเกมและสรุปหลังจบแมตช์โดยวิเคราะห์บอลกับ Deep Score ต่อไปคือโปรแกรมการแข่งขันประจำวัน
โปรแกรมการแข่งขันประจำวัน
ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
สำหรับวันนี้เรามีมาฝากด้วยกันทั้งหมด สิบสอง คู่
คู่แรกเวลา ห้าโมงเย็น โปฮังสตีลเลอร์ส พบกัมบะโอซาก้า สถานการณ์ของเจ้าบ้าน นักรบเหล็กแห่งเกาหลีใต้ ฟอร์มล่าสุดเหนียวแน่นแพ้ยาก โดยเฉพาะเกมรับที่เสียเพียง สอง ประตูจาก หก นัดหลังสุด จุดแข็งคือการเล่นในบ้านที่เน้นระเบียบวินัย และเข้าปะทะหนักตามสไตล์เกาหลี แต่ยังมีปัญหาเรื่องความเฉียบคมในการจบสกอร์ที่ทำประตูได้ค่อนข้างน้อย สถานการณ์ของทีมเยือน ขุนพลเซ็นทรัลจากแดนอาทิตย์มุไทย ผลงานร้อนแรงด้วยการชนะ สี่ จาก หก นัดล่าสุด และมีเกมรุกที่ดุดัน ยิงไปถึง สิบสาม ประตู จุดอ่อนคือเกมนอกบ้านที่บางครั้งมีหลุดแพ้ หากเจอทีมที่บดบี้หนักๆ แต่ชดเชยด้วยการต่อบอลที่แม่นยำ และจังหวะเข้าทำที่หลากหลาย สถิติที่น่าสนใจ Head to Head ทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนในรายการนี้ ถือเป็นการวัดมาตรฐานระหว่างลีกเกาหลีใต้และญี่ปุ่น กัมบะโอซาก้า มีสถิติเกมนอกบ้านในรายการเอเชียที่ยอดเยี่ยม โดยเก็บชัยชนะและคลีนชีทได้เกือบทุกนัดในรอบที่ผ่านมา ทัศนะและบทสรุปเจ้าบ้านจะเน้นความรัดกุม และใช้ความแข็งแกร่งทางร่างกายเข้าข่ม ขณะที่ทีมเยือนจะใช้การเคลื่อนที่ และทักษะการครองบอลชิงจังหวะบุก คาดว่าเกมจะออกมาสูสี แต่มองว่าประสิทธิภาพในเกมรุกของทีมเยือนที่ดูหลากหลายกว่า จะช่วยให้พวกเขาบุกมาเบียดแบ่งแต้มหรือคว้าชัยกลับไปได้ สกอร์ที่คาดโปฮังสตีลเลอร์ส หนึ่ง กัมบะโอซาก้า สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมกัมบะโอซาก้ากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งกัมบะโอซาก้าเสมอ
คู่ที่ สอง เวลาหนึ่งทุ่มสิบห้า แบงคอกยูไนเต็ดพบแม็กอาเธอร์ เอฟ ซี สถานการณ์ของเจ้าบ้าน แข้งเทพฟอร์มแกร่งไร้พ่าย ผลงานกำลังร้อนแรง หลังชนะรวดมาในลีก และยังไม่แพ้ใครตลอด หก นัดหลังสุด จุดแข็งอยู่ที่ระเบียบวินัยเกมรับที่เหนียวแน่น เสียประตูน้อยมาก และการเล่นในถิ่นที่เน้นการครองบอล บุกกดดันคู่แข่งได้อย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ของทีมเยือน จอมแกร่งแห่งออสเตรเลีย ฟอร์มช่วงหลังหนักไปทางเสมอ แต่แพ้ยาก โดยเฉพาะเกมนอกบ้านที่ยังไม่แพ้ใครมา ห้า นัดติด จุดอ่อนคือแนวรับที่มักเสียประตูง่าย และเสียสมาธิในช่วงท้ายเกม แม้จะมีจุดแข็งที่สรีระและการเข้าทำที่รวดเร็วตามสไตล์ฟุตบอลลีกออสซี่ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head ทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนในรายการนี้ ถือเป็นการวัดมาตรฐานระหว่างสโมสรไทยและออสเตรเลียเป็นครั้งแรก แบงคอกยูไนเต็ดเก็บชัยชนะในบ้านมาได้ สอง นัดติดต่อกัน ขณะที่แม็กอาเธอร์ เอฟ ซี เสมอนอกบ้านมา สาม นัดรวดในทุกรายการ ทัศนะและบทสรุปเจ้าบ้านอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจสูงสุด และกลุ่มความได้เปรียบเรื่องสภาพอากาศรวมถึงเสียงเชียร์ ขณะที่ทีมเยือนมีความแข็งแกร่งทางร่างกาย แต่เกมรับยังมีช่องโหว่ คาดว่าแข้งเทพจะอาศัยความเขี้ยวและทีมเวิร์กที่ลงตัวเบียดเอาชนะไปได้แบบสุดมัน สกอร์ที่คาดแบงคอกยูไนเต็ด สอง แม็กอาเธอร์ เอฟ ซี หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมแบงค็อกยูไนเต็ดกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งแบงค็อกยูไนเต็ด ศูนย์จุดสองห้า
คู่ที่ สาม เวลาตีสามเบรนท์ฟอร์ด พบอาร์เซนอล สถานการณ์ของเจ้าบ้าน ผึ้งพิฆาตลุ้นโค่นยักษ์ ฟอร์มล่าสุดกลับมามั่นใจหลังคว้าชัยนอกบ้านมา สอง นัดติด จุดแข็งอยู่ที่หัวจิตหัวใจนักสู้ และการเล่นลูกตั้งเตะที่หวังผลได้เสมอ อย่างไรก็ตาม ฟอร์มในรังช่วงหลังมีหลุดแพ้ให้เห็น และการรับมือทีมระดับจ่าฝูง ถือเป็นงานที่หนักอึ้ง สถานการณ์ของทีมเยือน ปืนใหญ่เกรียงไกรจ่อแชมป์จ่าฝูงที่โชว์ฟอร์มดุชนะมา สี่ นัดรวดในทุกรายการ และเกมรุกกำลังท็อปฟอร์มยิงกระจาย จุดแข็งคือเกมนอกบ้านที่ยังไร้พ่ายใน ห้า นัดหลัง และมีระบบการเล่นที่ลงตัวสุดๆ ทั้งรุกและรับยากที่คู่แข่งจะต้านทานได้ตลอด เก้าสิบ นาที สถิติที่น่าสนใจ Head to Head อาร์เซนอลมีสถิติคมมิดด้าม จากการเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ถึง สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดที่พบกัน เบรนท์ฟอร์ดมีสถิติย่ำแย่เมื่อเปิดบ้านรับมือปืนใหญ่ โดยผูกขาดความพ่ายแพ้คาถิ่นมาตลอด สี่ ฤดูกาลหลังสุด ทัศนะและบทสรุปแม้เจ้าถิ่นจะอยู่ในช่วงฟอร์มดี แต่มาตรฐานฟุตบอลยังเป็นรองทีมเยือนอย่างชัดเจน อาร์เซนอลชั่วโมงนี้เล่นด้วยความนิ่ง และมีความหลากหลายในการเข้าทำสูง คาดว่าทีมเยือนจะบุกมาพับสนามบุก และอาศัยคุณภาพนักเตะที่เหนือกว่า บทเอาชนะไปได้ไม่ยาก สกอร์ที่คาดเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ อาร์เซนอล สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมอาร์เซนอลกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งอาร์เซนอล หนึ่งจุดสองห้า
คู่ที่ สี่ และคู่นี้เรายกให้เป็นคู่ VIP เวลาตีสามแอตมาดริดพบบาร์เซโลนาสถานการณ์ของเจ้าบ้าน ตรามีลุ้นคืนฟอร์มเก่งในรังแอตมาดริดเพิ่งสะดุดแพ้คาบ้านในลีกนัดล่าสุด แต่ฟอร์มในรายการนี้ดุดัน หลังถล่มคู่แข่งมา ห้าศูนย์ ในรอบก่อนหน้า จุดแข็งอยู่ที่เกมรับที่เหนียวแน่น และหัวจิตหัวใจนักสู้ยามเล่นในบ้าน ทว่านัดนี้ต้องพิสูจน์ความสม่ำเสมอ หลังพ่ายเกมเหย้ามา สอง นัดติดต่อกันในทุกรายการ สถานการณ์ของทีมเยือน อาซุลกราน่าเครื่องจักรสังหาร บาร์เซโลนาอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มสุดขีดด้วยสถิติชนะรวด หก นัดติดต่อกันในทุกรายการ กระหน่ำไปถึง สิบเก้า ประตู จุดอ่อนคือสถิติการเล่นนอกบ้านในรายการนี้ที่มักจะเสียประตูง่าย และลุ้นตัวโก่งในช่วงท้ายเกม แต่ชดเชยด้วยเกมรุกที่หลากหลายและเฉียบคมที่สุดในสเปนเวลานี้ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head บาร์เซโลนามีสถิติคมมิดด้ามยามบุกมาเยือนสนามแห่งนี้ โดยเป็นฝ่ายบุกมาคว้าชัยชนะได้ตลอด สี่ นัดหลังสุดที่พบกันในบ้านแอตมาดริด การเจอกันในรายการนี้เมื่อฤดูกาลก่อน ทั้งสองทีมสู้กันอย่างดุเดือด จนจบด้วยสกอร์มโหฬาร สี่ต่อ สี่ ในนัดแรก ก่อนที่บาร์ซ่าจะเฉือนชนะในนัดถัดมา ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันในรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่ศักดิ์ศรีค้ำคอ เจ้าบ้านต้องการกุมความได้เปรียบก่อน แต่ต้องรับมือกับทีมที่ฟอร์มแรงที่สุดในลีก คาดว่าแอตมาดริดจะเน้นความรัดกุมเป็นพิเศษเพื่อหยุดเกมรุกทีมเยือน แต่ด้วยความมั่นใจและประสิทธิภาพการจบสกอร์ของบาร์เซโลนา เชื่อว่าทีมเยือนจะบุกมาเบียดคว้าความได้เปรียบไปได้ก่อน สกอร์ที่คาดแอตมาดริดหนึ่ง บาร์เซโลนาสอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมบาร์เซโลนากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งบาร์เซโลนา ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่ ห้า เวลาตีสองครึ่งซียง พบบาเซล สถานการณ์ของเจ้าบ้าน จอมเสมอผู้ไร้พ่าย ซียงโชว์ฟอร์มได้เหนียวแน่นสุดขีด โดยไม่แพ้ใครเลยตลอด หก นัดหลังสุด จุดแข็งอยู่ที่เกมในบ้านที่แข็งแกร่ง และเสียประตูยากมาก โดยเสียไปเพียงประตูเดียวจาก ห้า นัดหลังสุดในถิ่นตัวเอง แต่ยังมีปัญหาเรื่องการปิดเกมที่มักจะจบด้วยผลเสมอติดต่อกันหลายนัด สถานการณ์ของทีมเยือน ยักษ์ใหญ่ฟอร์มแกว่ง บาเซลอยู่ในช่วงฟอร์มไม่คงเส้นคงวา แพ้ไปถึง สี่ จาก หก นัดล่าสุดในทุกรายการ จุดอ่อนสำคัญคือเกมรับที่ค่อนข้างเปราะบาง เสียประตูง่าย และเสียประตูแทบทุกนัดช่วงหลัง แม้จะมีจุดแข็งที่เกมรุกยังพอผลิตสกอร์นอกบ้านได้ต่อเนื่องก็ตาม สถิติที่น่าสนใจ Head to Head บาเซลมีสถิติที่ข่มเจ้าบ้านอย่างชัดเจน โดยพบกัน ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ สอง การเจอกันครั้งล่าสุดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ทั้งคู่เสมอกันมาอย่างสูสี หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ทัศนะและบทสรุปเจ้าถิ่นเน้นความรัดกุม และมีความมั่นใจสูงจากการไม่แพ้ใครมานาน ขณะที่ทีมเยือน แม้ชื่อชั้นจะดีกว่า แต่ฟอร์มช่วงหลังเอาแน่เอานอนไม่ได้ และมีรูรั่วในแนวรับ คาดว่าเจ้าถิ่นจะเฉือนชนะได้แบบหวุดหวิดสกอร์ที่คาดซียง สอง บาเซล หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมซียง กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งซียงเสมอ
คู่ที่ หก เวลาตีสองครึ่ง FC ทูนพบโลซาน สถานการณ์ของเจ้าบ้านว่าที่แชมป์ฟอร์มติดจรวดจ่าฝูงที่กำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มสุดขีด หลังคว้าชัยชนะมา หก นัดติดต่อกันในลีก จนทิ้งห่างรองจ่าฝูงถึง สิบเอ็ด แต้ม จุดแข็งคือเกมรุกที่ดุดัน เฉลี่ยยิง สามจุดสาม ประตูต่อเกมในช่วงหลัง และมาตรฐานการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่ง เป็นทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดในลีกฤดูกาลนี้ สถานการณ์ของทีมเฮมผู้มาเยือนที่เริ่มเสียศูนย์ ผลงานเริ่มแผ่วลงหลังไม่ชนะใครมา สาม นัดติดต่อกัน จุดอ่อนสำคัญคือเกมรับที่มักจะเสียประตูง่าย เมื่อเจอทีมที่บดบี้หนักๆ และมีปัญหาเรื่องความสม่ำเสมอในเกมนอกบ้าน แม้จะมีจุดแข็งที่ความพยายามในการต่อบอลสู้ แต่สภาพจิตใจในยามนี้ดูเป็นรองเจ้าถิ่นอย่างชัดเจน สถิติที่น่าสนใจ head to head สถิติการเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดค่อนข้างสูสี โดยผลัดกันชนะฝั่งละ สอง ครั้ง และเสมอ หนึ่ง ครั้ง อย่างไรก็ตาม FC ทูนมีสถิติในบ้านที่ข่มโลซานอย่างชัดเจน ในการเจอกันอย่างเป็นทางการ สาม ครั้งหลังสุดที่สนามแห่งนี้ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันที่ความมั่นใจต่างกันคนละขั้ว FC ทูนกำลังเดินหน้าล่าแชมป์ด้วยเกมรุกที่ทรงพลัง ขณะที่โลซานอยู่ในช่วงขาลง และเกมรับมีรูรั่ว คาดว่าเจ้าถิ่นจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ตั้งแต่นาทีแรก และอาศัยประสิทธิภาพการจบสกอร์ที่เฉียบคมกว่า บดเอาชนะไปได้ไม่ยาก สกอร์ที่คาด FC ทูน สาม โลซาน หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีม FC ทูนกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่ง FC ทูน ศูนย์จุดห้า
คู่ที่ เจ็ด เวลา ห้า ทุ่มโลโคโมทีฟพลอฟดิฟพบโบเทฟพลอฟดิฟ
สถานการณ์ของเจ้าบ้าน ม้าเหล็กหวังเช็คบิลในรัง ฟอร์มในรายการนี้ถือว่าดุดัน หลังถล่มคู่แข่งมา สี่ศูนย์ ในรอบก่อนหน้า จุดแข็งคือนัดเยือนในบ้านที่มักจะมีลูกฮึดและระเบียบวินัยเกมรับที่แน่นหนา แม้ภาพรวมจะหนักไปทางผลเสมอในช่วงหลัง แต่ความมุ่งมั่นในฟุตบอลถ้วยเพื่อลุ้นความสำเร็จยังมีสูง สถานการณ์ของทีมเยือน นกคีรีมูลจอมบุกถล่มตาข่ายกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจ โดยเฉพาะเกมรุกที่ยิงกระจายถึง สิบห้า ประตูจาก หก นัดล่าสุด จุดแข็งคือนัดเยือนในรายการนี้ที่ชนะมาแบบไม่เสียประตูเลยตลอด สอง รอบหลัง ทว่าจุดอ่อนคือแนวรับที่บางครั้งมักจะเสียประตูง่ายยามเจอทีมที่บดบี้หนักๆ สถิติที่น่าสนใจ head to head สถิติการพบกันช่วงหลังสูสีกันอย่างยิ่ง โดยจบลงด้วยผลเสมอถึง สี่ จาก ห้า นัดล่าสุดที่เจอกันโบเทพลอฟดิฟมีสถิติที่ดีกว่าเล็กน้อย จากการบุกมาเฉือนชนะที่บ้านของโลโคโมทีฟได้ในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ทัศนะและบทสรุปศึกสายเลือดเมืองพลอฟดิฟในฟุตบอลถ้วย มักจะออกมาอึดอัดและเน้นแท็กติกเป็นพิเศษ เจ้าบ้านเน้นความรัดกุม ส่วนทีมเยือนพกเกมรุกมาสู้ คาดว่าเกมจะจบลงด้วยความสูสี และมีโอกาสสูงที่จะต้องลุ้นกันยาวจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ จากการจบลงด้วยการแบ่งแต้มในเวลาปกติ สกอร์ที่คาดโลโคโมทีฟพลอฟดิฟหนึ่งโบเทพลอฟดิฟหนึ่งตัวเน้น ชี้ไปทีมโบเทพลอฟดิฟกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งโบเทพลอฟดิฟ ศูนย์จุดสองห้า
คู่ที่ แปด เวลาตีหนึ่งอาฮูสพบมิดทิลแลนด์ สถานการณ์ของเจ้าบ้าน ยักษ์ขาวจอมแกร่งผู้ไม่แพ้ในรัง อาฮูสกำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มสุดขีด รั้งจ่าฝูงลีก และคว้าชัยมา ห้า นัดติดต่อกันในทุกรายการ จุดแข็งคือเกมในบ้านที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ หลังชนะรวด ห้า นัดหลังสุด โดยมีระเบียบวินัยเกมรับที่ดี เสียประตูน้อย และมีความฮึกเหิมเต็มเปี่ยมในการไล่ล่าแชมป์ถ้วยใบนี้ สถานการณ์ของทีมเยือน หมาป่าแดนจัดแลนด์ผู้ล่าความสำเร็จ มิดทิลแลนด์เพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้ หลังเอาชนะบิ๊กแมตช์ในลีกมาล่าสุด จุดแข็งคือคุณภาพทีมที่ยอดเยี่ยม และมาตรฐานการเล่นระดับยุโรป อย่างไรก็ตาม จุดอ่อนคือเกมนอกบ้านที่ค่อนข้างเปราะบาง พ่ายไปถึง สี่ จาก ห้า นัดเยือนหลังสุด และมักจะเสียประตูง่ายเมื่อโดนเจ้าถิ่นบดบี้หนักๆ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head มิดทิลแลนด์มีสถิติที่เหนือกว่าในภาพรวม โดยไม่แพ้ให้อาฮูสมาตลอด สิบสาม นัดหลังสุดที่พบกันในทุกรายการ ชนะ แปด เสมอ ห้า การเจอกันที่บ้านของอาฮูส สาม ครั้งหลังสุด จบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปทั้งหมด ศูนย์ ต่อ ศูนย์ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง และ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันในรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่สูสีอย่างยิ่ง เจ้าบ้านอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรง และมีเกมในรังที่ไว้ใจได้ ขณะที่ทีมเยือนมีทางบอลที่ข่มมิดแต่ยังมีปัญหากับเกมนอกบ้าน คาดว่าอาฮูสจะใช้ความได้เปรียบในถิ่นบทสู้ได้ไม่เป็นรอง และมีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยผลเสมอ หรือเจ้าถิ่นเบียดชนะได้ก่อน สกอร์ที่คาดอาฮูส หนึ่ง มิดทิลแลนด์ หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมอาฮูสกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งอาฮูส ศูนย์จุดสองห้า
คู่ที่ เก้า เวลา ห้า ทุ่ม คอนคอเดีย พบโบโตซานี สถานการณ์ของเจ้าบ้าน คอนคอเดียลุ้นพิสูจน์เกมรับ ฟอร์มล่าสุดยังหาชัยชนะไม่เจอมาหลายนัดติดต่อกัน โดยเฉพาะปัญหาในเกมรุกที่ฝืดสนิททำประตูไม่ได้มา สาม เกมรวด อย่างไรก็ตาม จุดแข็งคือการเล่นในบ้านที่พยายามเน้นระเบียบวินัยเป็นพิเศษ เพื่อหยุดสถิติความพ่ายแพ้ในฟุตบอลถ้วยรายการนี้ สถานการณ์ของทีมเยือน โบโตซานีจอมบุกหวังเรียกศรัทธา แม้ผลงานโดยรวมจะแพ้บ่อยครั้งในช่วงหลัง แต่เพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้จากชัยชนะนัดล่าสุดในลีกที่ถล่มคู่แข่ง สามศูนย์ จุดอ่อนคือเกมนอกบ้านที่ยังเปราะบางและเสียประตูง่าย ทว่ายังมีจุดแข็งที่มาตรฐานทีมในลีกสูงสุด ซึ่งดูเหนือกว่าคู่แข่งในแง่ของขุมกำลัง สถิติที่น่าสนใจ Head to Head โบโตซานีมีสถิติข่มมิดด้ามในการพบกันในฟุตบอลถ้วยรายการนี้ โดยครั้งล่าสุดบุกมาเอาชนะคอนคอเดียได้ถึงถิ่น สองศูนย์ การพบกัน ห้า ครั้งหลังสุดในทุกรายการ คอนคอเดียเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทัศนะและบทสรุปเจ้าถิ่นคอนคอเดียอยู่ในสภาวะฟอร์มตกอย่างรุนแรง และขาดความเฉียบคมในจังหวะสุดท้าย ขณะที่โบโตซานีเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวที่ดีขึ้นจากชัยชนะนัดล่าสุด คาดว่าความแตกต่างของชั้นเชิงและเกรดบอลจะช่วยให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายครองเกมได้มากกว่า และบุกมาเบียดเอาชนะไปได้ในที่สุด สกอร์ที่คาด คอนคอเดีย ศูนย์ โบโตซานี ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมโบโตซานีกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งโบโตซานี ศูนย์จุดสองห้า
คู่ที่ สิบ เวลา ห้า ทุ่ม ดินาโมบูคาเรสต์พบเฮอร์แมนสตัดสถานการณ์ของเจ้าบ้าน สุนัขแดงฟอร์มแรงไม่หยุด ดินาโมบูคาเรสต์กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีด หลังไม่แพ้ใครมา หก นัดติดต่อกันในทุกรายการ จุดแข็งอยู่ที่มาตรฐานการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่ง และเสียประตูยากมาก เสียเพียง สอง ประตูจาก ห้า นัดหลัง โดยเน้นระเบียบวินัยเกมรับร่วมกับความเฉียบคมในการทำทางที่สอดประสานกันได้อย่างลงตัว สถานการณ์ของทีมเยือนเฮอร์แมนสตัดหลังชนฝา สถานการณ์ค่อนข้างวิกฤตหลังพ่ายมาต่อเนื่องในลีกจนร่วงไปอยู่โซนท้ายตาราง จุดอ่อนร้ายแรงคือสมาธิในเกมรับที่มักจะเสียประตูง่ายในช่วงเวลาสำคัญ โดยเฉพาะสถิติเกมนอกบ้านที่เสียประตูค่อนข้างเยอะ เสีย สิบ ประตูจาก ห้า นัดเยือนหลังสุดทำให้ความมั่นใจของทีมถดถอยลงอย่างชัดเจน สถิติที่น่าสนใจ Head to Head ดินาโมบูคาเรสต์มีสถิติข่มมิดด้ามยามรับมือเฮอร์เมสตัดในบ้าน โดยเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะรวดมาตลอด สี่ นัดหลังสุดที่พบกันที่นี่ การเจอกันครั้งล่าสุดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาดินาโมบูคาเรสต์บุกไปเอาชนะมาได้ถึงถิ่น สองหนึ่ง แสดงถึงทางบอลที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน ทัศนะและบทสรุปเจ้าถิ่นอยู่ในสถานะที่เหนือกว่าทุกประตู ทั้งฟอร์มการเล่นล่าสุด สภาพจิตใจ และสถิติการเจอกันที่ข่มมิด ขณะที่ทีมเยือนยังหาจุดเปลี่ยนไม่เจอ และมีรูรั่วในแนวรับ คาดว่าดินาโมบูคาเรสต์จะเป็นฝ่ายครองเตรียมบุกเข้าใส่ และอาศัยประสิทธิภาพการเข้าทำที่หลากหลาย เอาชนะไปได้ไม่ยาก สกอร์ที่คาดดินาโมบูคาเรสต์สองเฮอร์แมนสตัดศูนย์ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมดินาโมบูคาเรสต์กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งดินาโมบูคาเรสต์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า
คู่ที่ สิบเอ็ด เวลาตีหนึ่งครึ่งไครโอวาพบ เอฟ ซี เอส บี สถานการณ์ของเจ้าบ้าน แข้งเจ้าถิ่นเน้นรับเหนียวแน่น ฟอร์มล่าสุดยอดเยี่ยมด้วยการชนะ สี่ จาก หก นัดหลังสุด จุดแข็งอยู่ที่การเล่นในบ้านที่แข็งแกร่ง และเสียประตูยากมาก โดยเก็บคลีนชีตได้ถึง ห้า จาก หก นัดหลังสุดในลีก พร้อมทั้งมีวินัยเกมรับที่ยอดเยี่ยม ยามรับมือทีมใหญ่เพื่อเป้าหมายในการเข้ารอบต่อไป สถานการณ์ของทีมเยือน ยักษ์ใหญ่บุคาเรสต์รุกดุดัน อยู่ช่วงที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักหลังชนะรวดมา สาม นัดติดต่อกันในลีก จุดแข็งคือเกมรุกที่เฉียบคม ยิงได้ต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม จุดอ่อนคือเกมนอกบ้านที่ยังขาดความสม่ำเสมอ และมักจะเสียสมาธิในเกมรับจนเสียประตูง่าย ยามโดนเจ้าถิ่นบดบี้หนักๆ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head เอฟ ซี เอส บี มีสถิติที่เหนือกว่าชัดเจน จากการเอาชนะไครโอวาได้ถึง สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่พบกัน การเจอกันในบ้านของไครโอวาสามครั้งหลังสุด จบลงด้วยการแบ่งแต้มถึง สอง ครั้ง และเจ้าบ้านชนะได้เพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของ สอง ทีมยักษ์ใหญ่ที่ฟอร์มกำลังสดทั้งคู่ เจ้าบ้านได้เปรียบเรื่องความเหนียวแน่นในรัง ขณะที่ทีมเยือนพกความมั่นใจจากสถิติที่ข่มมาเต็มกระเป๋า คาดว่าเกมจะออกมาสูสี และชิงจังหวะกันที่ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย มีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยผลเสมอในเวลาปกติ สกอร์ที่คาด ไครโอวาหนึ่ง เอฟ ซี เอส บี หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปทีม เอฟ ซี เอส บี กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่ง เอฟ ซี เอส บี ศูนย์จุดสองห้า
คู่สุดท้าย คู่ที่ สิบสอง เวลาเที่ยงคืน กิยอพบวีดิโอทอน เอฟ ซี เฟฮาวา สถานการณ์ของเจ้าบ้าน ยักษ์เขียวผู้ไร้พ่าย แปด นัดติด กิยอทีมรองจ่าฝูงลีกสูงสุดกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีด หลังไม่แพ้ใครมา แปด นัดติดต่อกันในทุกรายการ จุดแข็งอยู่ที่มาตรฐานทีมที่เหนือกว่า และเกมรุกที่เฉียบคม เฉลี่ยยิง สอง ประตูต่อเกมยามเล่นในบ้าน พร้อมความได้เปรียบในฐานะทีมจากลีกสูงสุดที่ฟอร์มกำลังเข้าฝัก สถานการณ์ของทีมเยือนฟีเฮวาผู้ดิ้นรนในลีกรอง ทีมเยือนที่ตกชั้นลงไปเล่นในดิวิชั่น สองกำลังประสบปัญหาเรื่องความสม่ำเสมอ และมีฟอร์มนอกบ้านที่ย่ำแย่หนัก โดยยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นตลอด ห้า นัดเยือนหลังสุด จุดอ่อนคือเกมรุกที่ฝืดสนิท และสมาธิในเกมรับที่มักจะเสียประตูง่ายในช่วงเวลาสำคัญยามออกนอกถิ่น สถิติที่น่าสนใจ Head to Head กิยอมีสถิติข่มมิดด้ามในการพบกันช่วงหลัง โดยไม่แพ้ให้ฟีเฮวาเลยตลอด ห้า นัดล่าสุด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง สถิติการเจอกันในบ้านของกิยอภาพรวม เจ้าถิ่นมักจะเป็นฝ่ายครองเกมได้เหนือกว่า และเสียประตูยาก ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันที่ความมั่นใจและระดับลีกต่างกันชัดเจน เจ้าบ้านกิยอกำลังคึกและกุมความได้เปรียบทุกประตู ขณะที่ทีมเยือนฟอร์มดิ่งเหว และมีปัญหากับเกมนอกบ้านอย่างรุนแรง คาดว่ากิยอจะอาศัยความหลากหลายในเกมรุกและมาตรฐานที่เหนือกว่า บทเอาชนะผ่านเข้ารอบไปได้แบบไม่ยากเย็น สกอร์ที่คาดกิยอ สอง วิดีโอทอน เอฟ ซี เฟฮาวา ศูนย์ ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมกิยอ กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งกิยอ หนึ่ง
และฝากกันไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการรับแนวทางจาก Deep Score กับบทวิเคราะห์เชิงลึกเพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุดรีบเข้ากลุ่มได้ที่ ไลน์ แอด แอท จี พี ที แปด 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 รับจำนวนจำกัด และนี่คือทั้งหมดของการวิเคราะห์บอลในวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ เห็นด้วยกับเราหรือไม่ คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ ข้อมูลของเพื่อนๆจะพัฒนาให้ เอ ไอ ของเราแม่นยำขึ้น ก่อนจากกันฝากกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Deep Score ของเราด้วยนะครับ